สวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมค่ะ เจอกับแอดมินเจซีในวันจันทร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มื้อนี้ตรงกับวันพระค่ะท่านผู้ชม ไปทำบุญวัดใดแน่เนาะค่ะมื้อนี้เนาะ ค่ะกะมี เอฟ ซี เรียกร้องมาค่ะ สูตรปลาตะเพียน แอดมินลงสูตรปลาตะเพียนแน่งวดนี้ได้โตใดเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมก่อนจะไปรับชมรับฟังตัวเลขเนาะค่ะ แอดมินกะขอฝากคำเตือนจากทั้งช่องเจสี Channel โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไรสุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี แอดมินฝากท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ จากทั้งช่อง แอดมินกะอดบ่ไหวล่ะค่ะ เอฟ ซี เรียกร้องมาหลายท่านเนาะค่ะ ค่ะ พลาดไปงวดเดียวค่ะเนาะค่ะท่านผู้ชม แอดมินคำนวณให้วันที่หนึ่งสิงหาเนาะค่ะ หกเจ็ดตรงๆนี่ค่ะท่านผู้ชม มาออกน้ำกลเนาะค่ะ มาออกย้อนหลังค่ะท่านผู้ชม ผิดก็ถือว่าผิดอยู่ค่ะท่านผู้ชมแต่ก็เสียดายเนาะค่ะ มันออกบ่ตรงงวดอะค่ะ มาดูงวดนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ เอาศูนย์สี่หนึ่งคำนวณค่ะท่านผู้ชม ที่หนึ่งสิงหาออกศูนย์สี่หนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม กะเอาศูนย์สี่หนึ่งมาตั้งค่ะท่านผู้ชมนี่ ศูนย์สี่หนึ่งเนาะค่ะก็นับไปเนี่ยศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้านับไปให้มันได้หกหลักค่ะท่านผู้ชมกะสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกค่ะท่านผู้ชมกะเฮ็ดเป็นรูปปลาตะเพียนเนาะค่ะ สูตรล่างค่ะท่านผู้ชมนี่กะเอาหนึ่งสามห้าเนี่ยค่ะหนึ่งสามห้าไปตั้งเนาะค่ะแถวกลางก็เอาสี่หกแปดไปตั้งค่ะสี่หกแปดไปตั้งไว้เนาะค่ะแล้วก็ แถวสุดท้ายก็สองสี่หก อันนี้เป็นสองเด้อค่ะท่านผู้ชมแอดมินเขียนผิดเตี่ย อันนี้ต้องเป็นสอง สองสี่หกค่ะนี่สองสี่หกไปตั้งเนาะค่ะก็เฮ็ดเป็นรูปปลาตะเพียนค่ะท่านผู้ชมแต่อันนี้จะเป็นสูตรล่างเนาะค่ะท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นสูตรบนค่ะ ซึ่งปกติแล้ว สูตรตัวนี้เขาจะเป็นตัวเด่นเนาะค่ะตัวกลางจะเอาไปเด่นไปจับกับอัน ยังหกสองสองหกหกห้าห้าหกจะเป็นล่างค่ะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะจะจับได้เจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าเลขเจ็ดไปอยู่หลักหน่วยก็ถูกถ้าเป็นวิ่งเจ็ดก็ถูกค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าข้างล่างก็ถูกแต่วิ่งถ้าเป็นสองนี่ตัวนี้เนาะค่ะ เกือบสองแปดเนาะค่ะท่านผู้ชมเสียดายนี่ค่ะกะหกนี่มาจับเซกันนี่ถือถือบนเนาะค่ะถือสองตัวบนเขาเขาไปจับเซกันค่ะท่านผู้ชมสูตรมันก็บ่แน่นอนเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะผ่านไปแล้วเนาะค่ะ ไปดูงวดวันที่ หนึ่งกันยาค่ะท่านผู้ชมเฮาก็เอา ผลรางวัลงวดวังหันมามาตั้งเนาะค่ะแปดหกเจ็ดค่ะนับไปเนาะค่ะเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม หกกับเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสำหรับเลขล่างเนาะค่ะเราจะเอาเก้าหนึ่งสามมาตั้งเก้าหนึ่งสามแถวแถวกลางกะหกแปดศูนย์เนาะค่ะหกแปดศูนย์มาตั้งแถวล่างกะแปด ศูนย์สอง แปดศูนย์สอง ท่านผู้ชม ก็จะได้แนวทางในงวดวันที่ หนึ่งกันยา แอดมินจะลองเขียนให้เนาะค่ะ ล่าง แปดสาม กลับน้ำค่ะสามแปด แล้วก็ แปดแปด มีสามหางค่ะท่านผู้ชมพอเป็นเบิร์นเนาะค่ะอุ้ยคืองามแท้เนี่ยค่ะท่านผู้ชมลางเนาะค่ะ สำหรับบนค่ะท่านผู้ชม เก้าสองเลยเนาะค่ะสามตัวกะ ตรงตรงเจ็ดเก้าสอง สองตัวกะ เก้าสอง สองเก้ากลับน้ำค่ะ เก้าสองสองเก้าแล้วกะ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ดเนี่ยค่ะกะจะได้ประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ สูตรปลาตะเพียนเพื่อว่างวดนี้เพิ่นเดิน เพิ่นถูกเนาะค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้แล้วแอดมิน แอดมินมีสูตรอีกสูตรหนึ่งมาฝากท่านผู้ชมค่ะสูตรสามตัวตรงระยะสั้น สูตรสามตัวตรงระยะสั้นค่ะท่านผู้ชมเดินมาแค่สามงวดแบบนี้ล่ะค่ะหวังผลเนาะค่ะแต่ว่าจะหลายหางแน่เด้อค่ะท่านผู้ชม ตรงๆเนาะค่ะบ่ต้องไปโต๊ดบ่ต้องไปกลับเลยค่ะแบบ ร้อยสิบหน่วยนี่ ตรงๆค่ะงวดแรกพี่เพิ่นถูกเนาะค่ะ สามสามหกนี่ค่ะท่านผู้ชม ถูกงวดแรกค่ะ งวดที่สองเนาะค่ะออก ที่ออกวันที่หนึ่งสิงหา ศูนย์สี่หนึ่ง เป็นสูตรตรงค่ะท่านผู้ชม หาลงทุนบ่ค่ะมีแค่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดหางถ้าลงทุนยี่สิบคูณยี่สิบเอาเว้าว่าได้ <laughs> เอาค่ะท่านผู้ชมไปคิดเอาแล้วกันเนาะค่ะ จะลงทุนแบบใดหรือจะไปหาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ เนาะ บ่ต้องไปโตดบ่ต้องไปกลับค่ะท่านผู้ชมเอาแบบตรงๆเลย แปดหกเจ็ด ถูกแบบตรงๆค่ะท่านผู้ชม งวดนี้วันที่ หนึ่งกันยาคำนวณได้เนาะค่ะ หลักร้อยสองกับสามหลักสิบเก้ากับศูนย์หลักหน่วยหนึ่งกับสอง แอดมินคือมักแค่ค่ะท่านผู้ชม มักหยัง สามเก้าสองค่ะ เพราะว่า สามเก้าสองไปตรงเก้าสองกับสูตรปลาตะเพียนแอดมินก็เลยอยาก มันชนกันสองสูตรเนาะค่ะท่านผู้ชมนี่แหม เก้าสอง แอดมินก็เลยอยากให้เน้นเนาะค่ะ ตัวนี้ ดับหลักร้อยค่ะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเจ็ดไปอยู่หลักหน่วยงวดนี้มีสองมีเก้า ท่านผู้ชม อาจจะไปอยู่หลักหน่วยอีกก็ได้เนาะค่ะอาจจะบ่ตรงหลักค่ะท่านผู้ชม ซึ่งหลักร้อยสามตัวนี้เนาะค่ะไปตรงสูตรหลักร้อยระยะยาวแอดมินค่ะท่านผู้ชมได้ชมคลิปไปแล้วเนาะค่ะมี หลักร้อยก็มี สามมีศูนย์มีแปดมีสามตัวค่ะท่านผู้ชมในงวดวันที่หนึ่งกันยายนเนาะค่ะเพราะว่าสูตรเพิ่นก็เดินดี กะให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ค่ะ มักกะจัดขัดกะพานเด้อค่ะท่านผู้ชมเสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ ฝากท่านผู้ชมไว้ในงวดวันที่ หนึ่งกันยาหกเจ็ดค่ะท่านผู้ชม ค่ะ สุดท้ายนี้แอดมินก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านมีกิจการงานเจริญรุ่งเรืองโชคดีมีโชคสุขภาพแข็งแรงบุญรักษาเทวดาคุ้มครองจนกว่าสิพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ